เอ่อต้นเดือนเมษาค่ะก็ไปเอ่อ Thai New Year ที่ แอล เอ มาค่ะก็เป็นแบบมีไปเดินพาเหรดไปแบบว่า เอ่อวัฒนธรรมประเพณีไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหารไทยต่างๆเนี่ยเราก็ได้ใส่ชุดไทยแล้วก็ไปอยู่ในขบวนพาเหรดด้วยแล้วก็มีโชว์บนเวทีด้วยก็ไปเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ใช่ค่ะก็จริงๆทางคณะกรรมการที่จัดงานครั้งนี้ค่ะจริงๆเราเคยเจอกันมาแล้วแล้วก็เขาก็ให้โอกาสได้ไปอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะร่วมเหมือนกับเผยแพร่วัฒนธรรมไทยกันเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีทั้งชาวไทยชาวลาวแล้วก็มีชาวต่างชาติที่นั่นเนี่ยเยอะมากที่มามาดูประเพณีไทยของเราอะค่ะก็ดีใจที่มีคนให้ความสนใจเยอะมากๆขนาดนั้นค่ะ
คนไทยไปดูเยอะไหมครับ
เยอะมากค่ะคนไทยเยอะมากจริงๆเหมือนอยู่เมืองไทยเลยก็ไปแล้วก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็คึกคักกันแล้วทุกคนก็ตั้งใจจัดงานขึ้นมาอย่างเต็มที่จริงๆค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้น้องมิ้นก็ไปด้วยใช่ไหมครับน้องมิ้นเอ
ใครนะคะ ใช่ค่ะเอ่อมิ้นท์ เอ เอฟ ไปด้วยกันก็ไปเนี่ยค่ะนั่งอยู่บนรถขบวนด้วยกันแล้วก็มีโชว์บนเวทีค่ะ
มีคนชมว่าชุดไทยน่ารักสวยแต่งขึ้นรู้สึกไงบ้างครับ
ขอบคุณมากค่ะก็จริงๆพอทราบตั้งแต่ว่าจะไปอะไรเงี้ยเราก็ตั้งใจเตรียมเตรียมเต็มที่เลยว่าเราเคยไปมาครั้งนึงแล้วก็พอมองภาพออกว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเตรียมไปก็เลยได้ชุดสวยๆจากพี่ปลาฟินาเล่ไปว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงดีอยากให้มันดูแบบเป็นชุดไทยแบบสวยๆเลยอะไรเงี้ยนะคะก็ปลาก็กรุณามากค่ะ
มีกระแสโซเชียลแบบชื่นชมพี่แพนเค้กมากเลย
ค่ะ
อืมรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ขอบคุณค่ะก็ดีใจได้รับ feedback ที่ดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เจอทั้งเอ่อคนไทยที่นู่นด้วยคือทุกคนก็น่ารักอะนะคะเราก็ทุกคนก็เต็มที่แล้วก็ที่งานเนี่ยคนก็ใส่ชุดไทยกันเยอะมากซึ่งเป็นภาพที่น่ารักมากเลยค่ะ
จะมีงานต่อเนื่องไหมครับกับที่ แอล เอ มีติดต่อมาอีกเพิ่มเติมไหมครับ
เอ่อถ้ามีก็อาจจะเป็นเป็นกิจกรรมอื่นๆไปอะค่ะแต่ว่าถ้าอย่างสงกรานต์เนี่ยเขาก็จะมีปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็แล้วแต่อาจจะมีการเปลี่ยนกันไปทุกๆปี
ได้มีเวลาพักผ่อนบ้างไหมคะ
มีนะคะก็เนี่ยค่ะอยู่บนเครื่องเนี่ยแหละค่ะค่ะ
<laughs> กับพี่หมีเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ดีค่ะ
เออ
ดีค่ะเหมือนเดิมค่ะ
ยังขา
อันนี้แพนไปกับคุณแม่
ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะพี่หมีไปด้วยค่ะค่ะ
ได้ไปท่องเที่ยว
ไม่ได้ไปเลยค่ะไปขึ้นเครื่องก็เกือบสองวันแล้วแล้วก็อยู่ที่นั่นก็ทำงานแล้วก็กลับเลยค่ะคือไปตั้งใจไปงานนี้โดยเฉพาะจริงๆค่ะ
มีติดใจอยากจะกลับไปอีกไหมคะแบบพาพี่หมีไปเที่ยวกันสอง
อ่าเที่ยวต่อ
อยากไปค่ะจริงๆไปเที่ยวไหนเราก็อยากไปอยู่แล้วแหละเนาะถ้ามีโอกาสอะไรเงี้ยค่ะแต่ช่วงนี้เราก็ช่วยกันทำงานก็สนุกดีค่ะ
ขอย้อนถามถึงเรื่องชุดแต่ก่อนที่ไปลองชุดคนตกใจคิดว่าจะแต่งงานอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ปาอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรอย่างงี้เออ
อา ค่ะ ก็มีพี่ปลาแกก็บอกว่า snap รูปได้ไหมเก็บภาพไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราก็ไม่เราไม่ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วเราก็ตั้งใจแบบอยากจะเอาชุดสวยๆไปได้ไปใส่ให้ที่นู่นเห็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็มีไม่ทันได้เห็นเหมือนกันกลับมาได้มาสัมภาษณ์ที่นี่ค่ะ
เออ คนเขามาถามเยอะไหมครับว่าจะมีข่าวดีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มีคนบอกว่าแสดงความยินดีด้วยนะเป็นบอกว่าเออเรื่องอะไรหรือเปล่าไอ้ที่จะไปใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ
<laughs> หรือว่าลองซ้อมไปก่อนนะครับ
ชุดเขาสวยทุกชุดเลยค่ะลองเล่นๆลองเล่นๆค่ะ
พี่หมีได้ดูบ้างไหมครับ
ก็เอ่อได้ดูเพราะว่าไปที่งานอยู่ด้วยกันอยู่แล้วไงคะก็จะได้เห็นใส่ชุดไทยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เตรียมดอกมงดอกไม้อะไรไปไปแต่งตัวค่ะ
เรื่องคอมเมนต์ที่แฟนคลับเข้ามาแซวเรื่องแต่งงานเนี่ยครับ
เออ
ก็จริงๆเป็นว่าส่วนมากรู้อยู่แล้วแหละว่าเราเราตั้งใจเตรียมไปงานนี้อะไรเงี้
เออมีไหม
ค่ะ
ยค่ะอาจจะมีแค่บางท่านที่อาจจะดูผ่านๆหรือเห็นจากข่าวก็เลยอาจจะมีการทักหรือถามกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่านั้นเอง
แล้วโอ
เรา
โอกาสจะเป็นปีนี้ไหมครับหรือว่ารอให้เรียนจบ
ฮะอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ
ค่ะอืม
ค่ะ
ขอถามเรื่องละครบ้างเห็นว่าจะมีคู่กับพี่เวียร์หรือเปล่าปีนี้เขาลุ้น
ได้ค่ะ เอ่อปีนี้เหรอคะน่าจะไม่มีนะคะเพราะว่าตอนนี้ถ่ายแหวนสวาทใกล้จบแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีรักเล่อะค่ะที่ที่ถ่ายทำอยู่ก็น่าจะน่าจะชนต้นปีได้สิ้นปีพอดีอะค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่เหมือนกับว่าในข่าวบอกว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันให้เรากับเวียร์มารวมกันตลอดแต่ยังไม่
ค่ะ
say yes สักทีเลยต้องเอาละครเก่าขึ้นมาฉายเอาใจแฟน
ส่วนมากละครที่เคยถ่ายไปแล้วก็จะมารีรันก่อนที่ละครเราจะออกมากกว่านะคะก็ก็คงแล้วแต่แล้วแต่โอกาสจากทางช่องค่ะ
เคยมีติดต่อบ้างไหมเรื่องเรากับพี่เวียร์
ค่ะ
ยังนะคะยังไม่ได้มีเพราะว่าจริงๆเราก็มีละครที่เราถ่ายอยู่แล้วด้วยมันก็ค่อนข้างจะเต็มเจ็ดวันอยู่แล้วค่ะ
มันมีกระแสหนึ่งมาบอกว่าแบบทางที่
ค่ะนี่ไง <laughs> เสียงมา
แบบว่าเออแบบทางทาง
อืม
สาวเบลล่ากับพี่เวียแบบว่าเออทางเบลล่าแบบไม่ให้เออเขาห่วง
ค่ะ อ๋อเรื่องนี้ไม่ทราบไม่ทราบเหมือนกันนะคะก็จริงๆเราก็เอ่อทำงานในส่วนของเรากันมากกว่าไม่ได้มีอะไรค่ะ
อ่า ค่ะ ส่วนตัวเราซีเรียสไหมคะแบบเออคนเขาเมาส์อย่างนี้กัน
ไม่ได้ซีเรียสนะคะเพราะว่าเราก็ก็ต่างคนต่างทำงานของตัวเองกันมากกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะไปตามดูข่าวไหมครับพี่แพนเพราะตอนนี้มันมีข่าวลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีข่าวตอนนี้เหรอคะ
ค่ะ
เอ่อคงไม่ได้คงไม่มีอะไรแหละเราสัมภาษณ์กันไปแล้วเนาะก็คงสบายๆค่ะไม่ได้มีอะไรซีเรียสค่ะ
กลัวมันจะเป็นปัญหาไหมครับแบบว่าเกิดศึกข้ามค่ายอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆไม่น่าจะเกี่ยวกันเนาะเพราะว่าต่างคนต่างก็เราก็ทำงานของแต่ละคนกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกคนก็มีงานละครของตัวเองกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คงคงไม่น่าจะเกี่ยวอะไรค่ะ
ค่ะส่วนตัวเราก็ไม่ซีเรียสนะเพราะว่าเราแบบวางตัวแบบเป็นคนแบบว่าเป็นแบบนางเอกแบบดีๆอะไรอย่างงี้ไม่น่ามีปัญหาใครเนาะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
แล้วสำหรับตัวพี่แอนเองสามารถร่วมงานกับทุกคนได้ใช่ไหมครับ
ยินดีค่ะ
โอเคนะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
โหเจ๊เมื่อยสุด
พี่แพนขอ insert หน่อยครับ
น่ารักจัง
อุ๊ยอยากได้แพนเค้กเดียว แต่พี่เบนก็อยากได้
พี่แพนขากล้องเหลืองด้วยค่ะ พี่แพนขา พี่แพนขา
เสียบเลย
พี่แพนขาจับกล้องเหลืองหน่อยค่ะ พี่แพนกล้องเหลืองหน่อยค่ะ หนึ่งสอง
เอายาวปะ เสียบเลย
พี่แพนขอกล้องเหลืองอีกรอบค่ะ
ไม่สกูปเอาเบนแต่แพนเค้กก็เอาข่าวไป
พี่แพนขออีกรอบหนึ่ง พี่แพน เจ๊พี่แพนขา พี่แพนขอกล้องนี้อีกทีครับ ขอกล้องนี้อีกทีหนึ่ง